เอ่อ เอ่อรู้สึกว่ารู้สึกว่าโซ่จะหย่อนไปนิดนึงเนาะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ พอดีว่าพอดีว่าน้องน้องสาวนะครับ จะให้ไปตัดไม้ให้ครับ เป็นไม้มะม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องมาวอร์มก่อนครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้ไม่ได้ใช้งานมาโดนเติบแล้วครับเนาะ New West สี่ แปด แปด Plus ผมไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะลองวอร์มเครื่องสักหน่อยเนาะ ปรับจูนเพิ่มเดี๋ยวจะลองวอร์มเครื่องตัดไม้ตัวนี้ดูเนาะ อืมเปิดสวิตช์ เอ่อเครื่องมันไม่ค่อยได้ใช้งานครับ รู้สึกว่าจะอืดๆไปนิดนึงครับ เดี๋ยวผมไปลองตัดใหม่ ผมจะลองตัดไม้มะม่วงนะครับเนาะตัดไปด้วยแล้วก็ปรับจูนไปด้วยครับเดี๋ยวจะลองไปปรับจูนใส่ เอ่อไม้มะม่วงลองดูครับ รู้สึกว่าจะอืดๆนิดนึงครับ ไอ้เลื่อยเครื่องนี่ครับ ถ้าใจดีนะมันต้องออกงานเรื่อยๆครับนะ ถึงจะโอเคเนาะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปจะเอา New West สี่แปดแปดแปด <laughs> ฟาเบาไหลคลิปต่อไปจะเอา New West สี่แปดแปด Plus ตัวนี้ครับ ไปตัดไม้มะม่วงนะครับ เราติดตามคลิปต่อไปครับผม